เราจะมาสาธิตการใช้ฟังก์ชัน Touch ไอ ดี ใน iPhone ห้า เอส นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือ ที่ปุ่ม Home ในฟีเจอร์ใหม่ที่ Apple ใส่มาใน iPhone ห้า เอส นะครับ สาธิตการทำก็คือแค่เอานิ้วมือของเราวางบนปุ่มเฉยๆมันก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องกดนะครับ เราการใช้งานฟังก์ชันนี้เนี่ย เราต้องไปเปิด เอ่อ ล็อกเครื่องก่อน คือเข้ามาใน Setting จะเห็นมีตัวเลือก Touch ไอ ดี and Passcode นะครับ เราต้องใส่รหัสล็อกเครื่องของเราก่อน แล้วเราจะเห็นว่ามีฟังก์ชัน Touch ไอ ดี มันจะมีให้เราเลือกว่าใช้ปลดล็อกกับใช้ซื้อ App Store นะครับ เลือกว่าเราจะใช้งานทั้งสองฟีเจอร์นี้มันอย่างผมใช้ทั้งสองฟีเจอร์เลย นี่เราจะมี Add Fingerprint ครับ ก็คือเพิ่มลายนิ้วมือเข้าไปในระบบ ผมจะลองเพิ่มให้ดู ก็คือวางนิ้วเราบนปุ่ม Home แค่นั้นครับ จะเห็นว่ามีแถบสีแดงขึ้นมา เราต้องวางซ้ำจนกว่าแถบสีแดงจะเต็ม แล้วระบบให้ move your finger slightly between scan ที่เราต้องเปลี่ยนมุมในการวางนิดหน่อย ก็ลองวางวางดูครับ ไม่ยากเท่าไหร่ พอขึ้น complete เสร็จ เราก็สามารถใช้ลายนิ้วมือนี้สแกนได้แล้ว นิ้วโป้งทำงานไป นะครับ ใช้งานง่ายมาก จบเท่านี้นะครับ